สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำมันเครื่องมิลลูปนะครับ วันนี้ Mr.Mil Lube มีเรื่องสำคัญมาก ๆ ที่คนใช้รถทุกคนต้องรู้มาฝากกันครับ เคยไหมครับที่ขับรถแล้วพวงมาลัยสั่น ขับไม่ตรง หรือยางสึกไม่เท่ากัน ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้มาจากผีสิงรถนะครับ แต่มาจากเรื่องที่เรามองข้ามกันบ่อยๆ นั่นก็คือการตั้งศูนย์ถ่วงล้อนั่นเองครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้ แต่ไม่รู้ว่าคืออะไรและสำคัญแค่ไหน วันนี้ผมจะมาเจาะลึกให้ฟังแบบเข้าใจง่าย ๆ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ ก่อนจะเข้าเรื่องผมขอรบกวนทุกคนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และที่สำคัญกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆที่ใช้รถได้ดูกันด้วยครับ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่จริง ๆ ครับ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่องน้ำมันเครื่องมิลลูปอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ แบบนี้ครับ ตอนที่ หนึ่ง ตั้งศูนย์ล้อคืออะไร เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำแรกก่อน การตั้งศูนย์ล้อคืออะไร อธิบายง่าย ๆ เลยก็คือ การปรับองศาของล้อรถยนต์ของเรา ให้มันกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุด ตามที่ผู้ผลิตรถยนต์เขากำหนดไว้ครับ ถ้าให้เห็นภาพชัดๆ ให้ลองนึกถึงขาของเราครับ เวลาเราเดินตรงๆ ขาของเราก็ต้องตั้งฉากกับพื้นใช่ไหมครับ ล้อรถก็เหมือนกันครับ มันมี สาม องศาหลักๆ ที่ต้องปรับให้ได้สมดุล หนึ่ง Camber Camber คือการมองล้อจากด้านหน้าครับ ว่าล้อมันเอียงเข้าหาตัวรถ เป็นตัว V คว่ำหรือเอียงออกนอกตัวรถ เป็นตัว A คว่ำถ้าองศาไม่ดี ยางก็จะกินไม่เท่ากันครับ สอง Caster Caster คือการมองล้อจากด้านข้างครับ องศานี้จะช่วยให้พวงมาลัยเราคืนกลับเองได้ง่ายเมื่อเราเลี้ยว แล้วปล่อยมือ และช่วยให้รถทรงตัวได้ดีเวลาขับเร็ว สาม Toe Toe คือการมองล้อจากด้านบนครับ ดูว่าล้อหน้าทั้งสองข้างมันหุบเข้าหากัน toe in หรือแบะออกจากกัน ถ้าองศานี้ไม่ดี พวงมาลัยก็จะบังคับยาก และยางก็สึกเร็วมากครับ สรุปคือ ตั้งศูนย์ล้อก็คือการทำให้ล้อรถของเราทั้ง สี่ ล้อ อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องทำให้รถวิ่งตรง ไม่กินยาง และปลอดภัยครับ ตอนที่ สอง ถ่วงล้อคืออะไร คราวนี้มาดูอีกคำหนึ่งที่มาคู่กันเลยครับ การถ่วงล้อคืออะไร อธิบายง่ายๆก็คือ การทำให้ล้อรถของเรามีน้ำหนักที่สมดุลกันในทุกๆจุดครับ ลองนึกถึงล้อรถที่ประกอบด้วยยางกับกระทะล้อนะครับ บางทีน้ำหนักมันอาจจะไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆทุกส่วน อาจจะมีบางจุดที่หนักกว่าจุดอื่นนิดหน่อยครับ ถ้าเราปล่อยให้ล้อหมุนไปแบบไม่สมดุล มันก็จะเกิดอาการสั่นครับ ยิ่งขับเร็วก็ยิ่งสั่นแรง โดยเฉพาะที่พวงมาลัย การถ่วงล้อก็คือการนำตะกั่วเล็กๆ ไปแปะไว้ที่ขอบกระทะล้อ เพื่อเพิ่มน้ำหนักในจุดที่เบากว่าทำให้ล้อมีน้ำหนักสมดุลกันทุกจุดครับ พอหมุนแล้วก็จะไม่สั่น ตอนที่ สาม ตั้งศูนย์ถ่วงล้อต้องทำเมื่อไหร่ คำถามยอดฮิตเลยครับ เราควรจะตั้งศูนย์ถ่วงล้อเมื่อไหร่ดี Mr.Mil Lube สรุปเป็น สี่ สัญญาณสำคัญที่คุณต้องไปทำทันทีครับ หนึ่ง. เมื่อรถมีอาการผิดปกติ พวงมาลัยสั่น อันนี้ชัดเจนที่สุดเลยครับ ส่วนใหญ่มาจากการถ่วงล้อไม่ดี ยิ่งขับเร็วก็ยิ่งสั่นครับ รถวิ่งไม่ตรง ต้องคอยดึงพวงมาลัยตลอดเวลา อันนี้ส่วนใหญ่มาจากการตั้งศูนย์ล้อไม่ดีครับ ยางสึกไม่เท่ากัน ถ้าสังเกตว่ายางด้านในหรือด้านนอกสึกมากกว่าปกติ ก็เป็นสัญญาณว่าองศาการตั้งศูนย์ล้อมีปัญหาครับ เสียงดังจากช่วงล่าง บางทีอาจจะมีเสียงดังเวลาขับผ่านทางขรุขระ ก็เป็นสัญญาณที่ต้องเช็คช่วงล่าง และตั้งศูนย์ล้อด้วยครับ สอง. เมื่อเปลี่ยนยางใหม่ ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนยางชุดใหม่ ไม่ว่าจะเปลี่ยน สอง หรือ สี่ เส้น ควรจะถ่วงล้อใหม่ทุกครั้งครับ และถ้าเปลี่ยนยางแบบครบชุด สี่ เส้น ก็ควรจะตั้งศูนย์ล้อด้วยครับ เพราะการเปลี่ยนยางอาจทำให้น้ำหนักของล้อเปลี่ยนไปเล็กน้อย สาม. เมื่อซ่อมแซมช่วงล่าง ถ้าคุณเพิ่งไปเปลี่ยนโช้คอัพ ลูกหมากปีกนก หรือส่วนอื่นๆ ของช่วงล่างมา ควรจะตั้งศูนย์ล้อใหม่ทันทีครับ เพราะการถอดประกอบชิ้นส่วนเหล่านี้ จะทำให้องศาของล้อเปลี่ยนไปแน่นอน สี่. เมื่อขับรถตกหลุมแรงๆ หรือเฉี่ยวชน บางทีเราอาจจะเผลอขับตกหลุมใหญ่ๆ หรือขับไปเฉี่ยวฟุตบาทมาแรงๆ องศาของล้อก็อาจจะคลาดเคลื่อนได้ครับ ทางที่ดีคือไปให้ช่างเช็ค และตั้งศูนย์ล้อใหม่เลยครับ และอีกคำแนะนำครับ ถ้าคุณขับรถปกติไม่มีอาการอะไรผิดปกติ ก็ควรจะเช็คและทำปีละครั้งก็พอครับ หรือทุกๆ หมื่น ถึง สองหมื่น กิโลเมตรครับ
สรุปง่ายๆนะครับ ตั้งศูนย์ล้อคือการปรับองศาล้อให้รถวิ่งตรงและไม่กินยาง ส่วนถ่วงล้อคือการทำให้ล้อไม่สั่นเวลาขับเร็ว ทั้งสองอย่างนี้สำคัญไม่แพ้กัน และเป็นเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่โดยตรงเลยครับ อย่ามองข้ามเด็ดขาด สำหรับใครที่ฟังคลิปนี้แล้ว สงสัยว่ารถตัวเองถึงเวลาต้องทำหรือยัง ก็ลองสังเกตอาการง่ายๆ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ดูนะครับ ถ้าเจออาการต้องสงสัย อย่าลังเลที่จะนำรถไปให้ช่างผู้เชี่ยวชาญเช็คเลยนะครับ สุดท้ายนี้ ถ้าใครชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ ได้ดูกันเยอะๆ นะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องน้ำมันเครื่องมิลลูบพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ในครั้งหน้า วันนี้ Mr.Mil Lube ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ